สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะครับ ก็มาแล้วนะครับนะสำหรับท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบของเรานะ วันนี้เราก็มาคุยกันถึง องค์แม่ศรีมหาอุมาเทวีปางขี่เสือ ปางนี้เป็นที่ได้รับความนิยม นะ จากหลายพื้นที่ที่ได้บูชานะ ก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะครับนะ ท่าน แม่อุมาปางขี่เสือเนี่ยนะหนึ่ง ด้วยสรีระว่าขี่เสือเนี่ยทรงอำนาจ นะ มีแสนยานุภาพ สองมีเมตตากับลูกหลาน นะครับ เดี๋ยวจะ ว่าคาถาเพื่อบูชาพระแม่ก่อน นะ ก็ หลายคนถามกับเรา นะว่าแม่อุมาเนี่ย ท่านมีเมตตาไหมผมบอกเลยว่ามีเมตตาเต็มเปี่ยมนะให้สำหรับลูกหลานทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมเจ
เจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
มาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะ ทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะ
ทุติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ ตาติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
ตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะ โอ
โอ
ม นะ องค์แม่อุมาเนี่ยมีคนหลายคนเนี่ยที่เป็นร่างองค์แม่อุมามีเยอะนะครับร่างแม่อุมาเนี่ย มีเยอะเพราะว่าปัญหาหนึ่งแม่อุมาเนี่ยท่านเนี่ยเป็นใหญ่บนสวรรค์แล้วท่านเนี่ยมีหน้าที่ดูแลลูกหลานทั่วไปหมด เพราะฉะนั้น <coughs> จึงย่อมไม่แปลกว่าแม่อุมาเนี่ยมีร่างเยอะแต่ก็เพียงร่างนั้นจะสร้างบารมีได้ขนาดไหนอยู่ที่ความตั้งใจของร่างจริงๆเพราะส่วนมากอะร่างอะขึ้นชื่อว่าร่างแม่อุมาเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าจะมีชื่อเสียงขนาดไหนนั้นนะอยู่ที่การสร้างบารมีของร่างแต่ละคน เพราะร่างบางร่างนี่เขาก็ตรงมาเพื่อค้าขายบางคนก็มาเพื่อทำงานโดยตรงบางคนเขาก็ไม่สนใจที่จะมาทรงโดยตรงนะอันนี้พูดพูดตามหลักเลยนะ
อืม
ถ้าสนใจติดต่อเช่าบูชาก็ติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะครับปางนี้นะ ก็ได้รับความนิยมมามากมายโดยที่ท่านอาจารย์โอเองก็รู้นะว่าปางนี้ได้รับความนิยมคือปางเนี้ย เป็นปางที่ฮอต ฮิต ได้รับการยอมรับมากๆและพระแม่อุมาเนี่ยท่านจะทรงสื่อยานสื่อบารมีได้นะครับนะระดับ คือท่านเนี่ยจะสามารถที่จะสื่อได้ว่าใครเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะพูดตรงๆนะว่าท่านไม่เคยทิ้งลูกหลานท่านช่วยลูกหลานทุกคนนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอาจารย์โอผู้มีบารมีชั้นสูง
ค่ะขนาดอาจารย์โอเองนะคะเคยป่วยถึงขั้นว่าเป็นโรคหูดับเฉียบพลันเนี่ย แล้วก็เครียดมากเลยเรากลัวจะหูหนวกไปตลอดชีวิต
อืม อืม
อาจารย์ท็อปก็เลยเห็นโอเครียดอาจารย์โอเครียด
อืม
อ่าก็เลยพาโอไปเทวาลัยแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วไปสวดนำบอกให้ อาจารย์โอสวดตาม ว่าถ้าเกิดว่าหายจากโรคแล้วเนี่ย
จะมารับใช้
จะมารับใช้ท่าน ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่ารับใช้อะไร แล้วเหมือนแบบ
อืม
มันรับใช้มันมันเหมือนกับว่ามันมันหายเลยอ่ะมันมัน มันรักษาจนหายอะค่ะคือหายแล้วหายสนิทเลยอ่ะ
หมอบอกไม่ต้องมาเลย
ก็เลย เออหมอบอกไม่นัดมาอีกแล้วเพราะว่าคือคุณไม่ต้องมาหาหมอแล้วเพราะว่าโรคมันหายแล้วแล้วก็หมอจะไม่นัดมาอีกแล้ว
อืม ใช่
ก็พูดอย่างนี้เลย
เพราะบารมีพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ขอเอาไว้ไงแล้วเราก็ได้ยินปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าบารมีพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ช่วงนั้นจะหูอื้อเลยนะหูอื้อแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้ยินไปข้างหนึ่งอะ ได้ยินแบบนิดเดียวอะ อืม เขาก็จะตรวจมีเครื่องตรวจ การได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่หูฟัง
อืม
ให้ยกมือว่านี้ได้ยินอันนี้ได้ยินก็ยกมือ
คือ ถ้าเรื่องการงานความสำเร็จ
ก็เลยต้องมาทำไลฟ์สดดูดวง
อืม อืม
ทำเอ้ยแต่แต่ตอนนั้นเราทำก่อนแล้วนะไลฟ์สดดูดวงเราทำมาก่อนแล้วแต่ไลฟ์สดรายการคนมีองค์กับรายการ
อืม อืม
องค์เทพเสริมดวงนี้มาทีหลังนะคะ อย่างที่เคยบอกไปว่ามีบททดสอบหลายอย่างเลยกว่าจะแบบ มาจัด
มีบารมี
มาจัดได้ทุกวันนี้เพราะว่า โดนสารพัดสารเพเลยแบบ ทั้งคนด่า ทั้งการที่แบบว่า มีความขัดแย้งหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง จนท้อใจท้อใจไม่อยากทำละแต่ก็ต้องมาทำหน้าที่เพราะเรามีสัจจะนี่เราบอกแล้วว่าเราจะมาทำหน้าที่แทนท่านนะ
ใช่
นั่นแหละ
ท่านอาจารย์โอ
ก็คือเชื่อได้เลยว่าพระแม่อุมาเทวีท่านมีจริงอะแล้วก็
อืม
คือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยไม่มีหรอกเทพอย่างเงี้ยมันไม่แค่ตุ๊กตาไม่มีเรื่องจริงอะไรเงี้ยคนคนพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
มันมีจริงค่ะมีจริงอาจารย์โอพิสูจน์มาแล้วโดยการที่เจอกับตัวว่า
อืม
รับใช้แม่
แล้วเจ้าจะสำเร็จทุกอย่างเอง
อืม
คือการที่เราบูชาพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีหนึ่งครับมันจะเกิดจากความศรัทธาสองจิตสัมผัสญาณสัมผัสรู้เรื่องบางคนเนี่ยไปวัดแขกไปไหว้แม่ท่านมาแล้วมีความรู้สึกว่ามีเซนส์มีความรู้สึกสัมผัสญาณพิเศษ
โถของอาจารย์โอ้นี่นะ ไม่เคยไปเลยนะโอ้โหแบบ อาจารย์ท็อปอาจารย์เขาไม่ชอบให้อาจารย์โอ้ไปวัดแขกอาจารย์โอ้ไปครั้งเดียวไม่ได้ไปอีกเลย
คือเขาเหมือนเขาเหมือนต่อต้านอะไรหรือเหมือนนะเขา
คือ
ไม่ไม่ให้เราเข้าไปยุ่งไปถ่ายคือผมแค่ถ่ายรูปไว้แค่สองสามรูปเองลบหมดเลยแล้วก็ไม่ได้อะไรคือเขาเหมือนเขาเราจะไปกลัวเราไปขโมยศิลปะเขา
ก็ ก็คือว่าไปไหว้กันเยอะมากแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่าไหว้อะไรยังไงเพราะเขาเขาให้เครื่องมามีมีเป็นชุดมาเราก็ไม่รู้เราก็ไปไหว้เอาวางวางตามเขาอะ
อืม
แต่เสร็จแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าดีนะสวยดีนะที่นั่นน่ะ
อืม
เราก็แค่ไปให้รู้ว่าเป็นยังไงอะนะคะ เพราะอาจารย์ท็อปแกบอกว่าเหมือนเรากดเขาเยอะใช่ไหม
อืม
อืม
ผมผมก็ไม่ชอบนะคือแบบไปที่ไหนก็กดเยอะ
ไม่แต่เราอย่าพูดเลยดีกว่านะ
อืมอืม
อืม
คือที่ไหนกดเยอะผมก็ไม่ไปอ่ะผมชอบแบบไปสบายๆ
แต่คนเขาไปกันเยอะค่ะคนไปกันเยอะจริงๆค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม ผมก็เลยไปไปแค่ไหว้เฉยแต่พูดตรงๆเลย แม่อุมา ไม่ยากหรอกถ้าสื่อจิตจริงๆอ่ะเอาตรงๆนะแต่แค่เพียงว่าคนเนี่ยบางทีมีการแบ่งชั้นวรรณะกันจนเกินไปผมก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครผมพูดตรงๆนะ เอ่อการบูชามันไม่ได้มันไม่ได้กำหนดไว้ว่าอยู่ที่วรรณะอะไรหรืออยู่ที่ไหนอยู่ยังไงแต่มันอยู่ที่ว่าคุณศรัทธาไหมเท่านั้นเอง ถ้าคุณศรัทธามันก็ได้นะทุกสรรพสิ่งในโลกนี้มันเกิดจากความศรัทธา
ใครเป็นเจ้าของวัดแขกคะ คนไทยหรือเปล่า
อืม เป็นเป็นคนแขกนะเท่าที่พอรู้มาเออนะ
เหรออืม
ก็เท่าที่พอรู้มาก็นะ ผมก็ไม่รู้ว่านะว่ายังไงแต่ว่าใน
แต่ว่าจะบอกว่าพระแม่อุมาเทวีเนี่ย ท่านมีอำนาจจริงๆท่านมีจริงไม่ใช่ว่าไม่มีจริง
อืม อืม
เรายกตัวอย่างมามีวัดแขกมีวัดพระแม่อุมาเทวี
เทวาลัยมหาศิวะนะ
จริงๆ อืม
พรที่ผมไปขอแนะนำให้อาจารย์โอไปขอเทวาลัยมหาศิวะเพราะว่าเทวาลัยมหาศิวะเนี่ยมันเขาไม่ไม่เข้มงวดไม่เข้มงวดพูดตรงๆเลย
เทวาลัยพระมหาศิวะนะคะ
อืม อืม
เป็นเทวรูปเออเขาเรียกอะไรเขาเป็น งานทองเหลืองเนอะทองเหลืองใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ตกแต่งสวยงามมากนะคะ
อืม อืมอืม
เพราะเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เป็นแบบ ฉาบปูนอะฉาบฉาบแบบ เป็นแบบไม่มีอะไรมาเป็นโมเสกติดแบบเยอะแยะขนาดนี้อะตอนนี้แพรวๆมากเลยสวย
อืม เมื่อก่อนนะมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดีเยอะ
อืม
<coughs> นะ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้สวยขึ้นเยอะนะคะเมื่อก่อนก็อาจจะเรียบเรียบแต่ตอนนี้สวยขึ้นเยอะมาก
งานเดือนก็ไม่ค่อยมีคนไปแล้วเพราะว่ายกเลิกงานเดือนไปแล้วเพราะว่าเขากลัวยุคยุคโควิดระบาดนะนะพูดตรง
อืม แล้วมีคนไปไหว้ไหม
มีมีคนไปไหว้แต่แต่งานพิธีเกี่ยวกับอาราตีอะไรเงี้ยไม่มีเพราะว่า
อืม อ๋อเขาไม่จัดแล้วเหรอ
เขาเขาไหว้เป็นการภายในเขาจะไม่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 ประกาศเพราะว่าต้องยกเลิกก่อนเพราะว่าตอนนี้คนติดเยอะมากนะ ก็เลยต้องหยุด
ก็ว่าแออัดอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเขานั่งเก้าอี้กันเป็นแบบติดๆกันเลย
ก็ขนาดทางวัดในนั่นเขายังปิดวัดเลยแล้วภาษาอะไรกับ
บัสอะไร
วัดแขกปิดวัดเลยเออ
อ๋อ ฮะ
วัดแขกปิดวัด
จริงป่ะ
จริงดิ ปิดประตูวัดเพราะว่ามันมันโรคมันระบาดอ่ะนะมันมันเปิดไม่ได้ อันนี้จริงเขากลัวเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคกันเป็นกันหมดทั้งนั้นอ่ะทุกที่อ่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันพูดจริงๆนะถ้าจะศรัทธาในส่วนตัวเลยนะอืมนะติดต่อ
พระพระ อืม พาหุรัตก็ไม่น่าไปนะ
ติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอ้นะใครจะเช่าองค์นี้นะนะเพราะว่าเสริมดวงเสริมราศีด้านอำนาจวาสนาราชศักดิ์การดูแลและก็การป้องกันภัยคุณไสยมนต์ดำองค์นี้ป้องกันได้หมดจริงๆนะโอมดรีมนะผมดูในหนังนะหนังแขกเขาจะท่องโอมดรีมนะแปลงกายนะจากแม่อุมาธรรมดาก็ขี่เสือแล้ว <laughs> ดูในหนังก็จำนะเมื่อก่อนนี้
แหมแหมทำท่าจะควบม้าแล้วอาจารย์ท็อป
เออก็ไปโอมเนี่ยเออเนี่ยท่านอาจารย์โอ้ยังเคยนี่ท่านอาจารย์โอ้ในท่องสิ
โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะทุติยมปีโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยมปีโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลนะคะและเศียรครูติดต่อได้ในข้อความหรือ
อืม
นี่ค่ะช่องทาง
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์
อืมตามนี้ครับนะ และผมครับ
ไอดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะคะ
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะอ่ะนะก็ไปกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับในคลิปถัดไปครับรายการคนมีองค์